คู่นี้ครับพรรคกล้าธรรมเจอกับพรรคเพื่อไทยนะครับโจทย์ของเราครับคือบนวิกฤตที่ตอนนี้เนี่ยเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ใช้ทั้งอิทธิพลในพื้นที่ และช่องโหว่ในระบบราชการเป็นเครื่องมือในการดูดเงินคนไทยและฟอกเงินสกปรกนับแสนล้านบาท คำถามครับ ท่านจะใช้กลไกใดจัดการกับมะเร็งร้ายนี้ระหว่างการใช้อำนาจทางการเมืองและบารมีเชิงพื้นที่เคลียร์บ้านของเราอย่างรวดเร็วเพื่อผลักดันทุนเทาออกไป แม้อาจถูกวิจารณ์ได้ว่าคุณใช้ระบบอุปถัมภ์ซ้อนอุปถัมภ์ กับ การใช้กลไกบริหารราชการยกระดับการตรวจสอบผ่านการติดตามเส้นเงินที่เข้มงวดแม้จะต้องเจอกับข้าราชการที่อาจจะเกียร์ว่าง ท่านพร้อมที่จะสั่งสอบสวนคนของตัวเองที่ถูกระบุว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายหน้าฟอกเงินระดับโลกอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่เห็นแก่ความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ นี่คือคำถามนะครับ ทั้งสองท่านมีเวลาคนละ1นาทีครึ่งขออนุญาตคุณไผ่ลิกจากพรรคกล้าธรรมก่อนครับ1นาทีครึ่งเชิญครับ
ครับเรื่องการฟอกเงินนะครับแล้วก็การโกงสแกมเมอร์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ทุกมิติในการเข้าไปทำลาย เราปล่อยไว้ไม่ได้เพราะเราเห็นถึงความทุกข์ยากของประชาชนอยู่แล้วในส่วนของใช้ กลไกที่เรามีอยู่ของส่วนตัวเนี่ยผมว่าเราต้องทำเต็มที่เพราะอันนั้นจะลงพื้นที่ได้เร็วที่สุดนะครับรวมถึง กลไกถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเราต้องจัดการเรื่องนี้ให้เร็วแล้วก็รวมถึงผมอยากจะให้การโอนเงินเนี่ยในระบบของพวกธนาคารเนี่ยมันมีความซับซ้อนขึ้นอีกในถ้าโอนในบัญชีที่มัน แปลกๆนะอย่างที่ทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างเรื่องสแกนหน้าเรื่องอะไรอย่างนี้ยากอยู่แล้วแต่ให้ยากยิ่งขึ้นและให้ ของธนาคารมามีส่วนร่วมในการอายัด ให้เร็วที่สุดเพราะว่าผมมีปัญหาเวลาเข้าไปแจ้งเนี่ยจนกว่าจะอายัดจนกว่าจะได้เงินคืนมันไม่ทันเราอาจจะต้องมีบัญชีเวลาโอนไปแล้วเนี่ยให้ ค่อยเงินไปถึงพรุ่งนี้นะครับและในส่วนของข้าราชการผมว่าไว้ไม่ได้ ข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องทุนเทาการฟอกเงินเนี่ยผมว่าต้องจัดการให้เด็ดขาดถ้าเรารู้นะครับเราจะไม่กลัวอยู่แล้วในการที่จะปราบปรามให้ถึงที่สุดนะครับ
ครับขอบคุณครับ พรรคเพื่อไทยนะครับคุณจะจัดการกับมะเร็งร้ายเรื่องของการ อาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้ช่องโหว่ในประเทศไทยได้อย่างไรนาทีครึ่งเชิญครับ
ครับผมก็ยังยืนยันตามเดิมนะครับผมว่าการใช้เทคโนโลยีเนี่ยดีที่สุดเพราะเทคโนโลยีไม่มีโต๊ะนะครับทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องที่โปร่งใสเมื่อกี้ที่มีการยกตัวอย่างมาเรื่องการปิดบัญชีม้าก็ตามเรื่องการฟรีซเงินที่มันมีการโยกย้ายมากเกินไปก็ตามเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ควรจะต้องผลักดันให้ธนาคาร พาณิชย์ทุกที่เนี่ยมีการประกาศ KPI ให้ชัดเจนนะครับถ้าจำได้ แอปของแบงก์เนี่ยล่มมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมีการประกาศออกมานะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับการปฏิบัติงานของข้าราชการก็ควรจะต้องทำเหมือนกันการที่มีประชาชนแจ้งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องราชการแล้วเนี่ยว่าบัญชีนี้มีความเสี่ยงจะบัญชีม้าเนี่ยแล้วมีการดำเนินการเร็วแค่ไหนเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม Sunshine is the best infection นะครับแสงแดดเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ดีที่สุดนะครับทำให้มันโปร่งใสที่สุดใช้เทคโนโลยีเข้ามามากที่สุดนะครับลดดุลพินิจให้มากที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนทางไหนก็ตามที่จะมีปัญหากับพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปธนาคารแห่งประเทศก็สามารถทำได้กับธนาคารพาณิชย์นะครับปปง.ก็สามารถทำได้กับการตรวจสอบเส้นทางการเงินหน่วยงานราชการทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตการให้บริการประชาชนหรือแม้กระทั่งตำรวจเองก็ตามนะครับหลังจากได้รับข้อเรียกร้องร้องเรียนมีการแจ้งความมาแล้วเนี่ยมีการปิดเคสได้รวดเร็วแค่ไหนสิ่งเหล่านี้ต้องทำให้เป็นสาธารณะให้มากที่สุดนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบนะครับผมรวมทั้งให้มีความโปร่งใสให้หน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานข้าราชการที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลเนี่ยสามารถตรวจสอบได้แล้วก็ สามารถยึดไปได้หรือดูถอยไปได้ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบที่แท้จริงครับ
ครับ อาจารย์โต้งครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ จริงแล้วปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาสำคัญเรื่องของสแกมเมอร์นะครับข้อมูลจาก UNODC เราพบว่า ปัญหาเนี้ยทุนเทาด้วยสแกมเมอร์เนี่ยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชาเป็นแหล่งสแกมเมอร์ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับ เป็นปัญหามาตั้งแต่หลักๆใน3 ปีก่อนนี้แล้ว คำถามคือทำไมสมัยช่วงรัฐบาล พรรคเพื่อไทย ถึงไม่ดำเนินการแบบเด็ดขาดเลยท่านมีอำนาจรัฐในมือแล้วเนี่ยหรือทำไปแล้วแล้วมีอะไรที่ประชาชนยังไม่ทราบนะครับ
ครับโอเคครับอาจารย์มานะครับ
คือโจทย์ของทางรายการที่ตั้งมาเนี่ยนะครับ เมื่อบวกกับคำถามของท่านอาจารย์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าโจทย์ที่ตั้งมาเนี่ยมันเป็นเรื่องย้อนแย้งกับความเป็นจริงของประเทศไทยทั้งหมดเลยครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไอ้ปัญหาสแกมเมอร์มันควบคุมไม่ได้เอาชนะไม่อยู่เพราะว่า พวกนักการเมืองหรือคนมีอำนาจชนชั้นนำในเมืองไทยเนี่ย มีอิทธิพลมากในการกำหนดนโยบายของรัฐมีอิทธิพลมากในการกำหนดทิศทางการปราบการควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหยุดให้ได้นะครับก็คือกลไกรัฐเนี่ย จะต้องเข้มงวด นะอันนี้จะต้องเข้มงวดแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาก็คือว่า
ครับ
ทุกองค์กรจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับทุกองค์กรจะต้องมีความเป็นอิสระโดยเฉพาะอิสระจากการแทรกแซงของนักการเมืองนะครับสุดท้ายคือทุกองค์กรจะต้องมีการบูรณาการความร่วมมือข้อมูลและเครื่องมือมาด้วยกันนะครับ
ครับ
วันนี้อยากฟังคำตอบเนี่ย ท่านต้องมาในฐานะตัวแทนของพรรคนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากฟังท่านบอกว่า ก็ขึ้นอยู่ว่าผมจะดูแลพรรคกระทรวงไหนไปอยู่ตรงกรรมาธิการตรงไหนผมไม่อยากได้ยินอย่างนี้ครับท่านเป็นตัวแทนของพรรคต้องตอบอย่างมีศักดิ์ศรีครับ
อืม ครับทนายแก้วครับ
ผมขออนุญาตเสริมคำถามของอาจารย์โต้งนิดหนึ่งตรงที่ว่าผมก็สงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคกล้าธรรมก็ เคยเป็นรัฐบาลมันมาแล้วนะครับ
ครับ
ปัญหาที่ท่านพูดมาเนี่ยหรือคำตอบที่พูดมาเนี่ยไม่ได้เรื่องใหม่เลย นะครับแต่ทำไมที่ผ่านมามันถึงไม่ได้ ทำออกมาเป็นรูปธรรม
อืม
หรือมันติดขัดตรงไหนครับ
ครับ
ตรงนี้ที่ประชาชนสงสัยรวมถึงผมก็สงสัย
ครับ
ว่าฟังแล้วก็ไม่มีอะไรใหม่แต่ความเห็นผมนะครับ
ครับ
ผมก็เลยอยากจะถามว่าแล้วทำไมในช่วงที่ท่านเป็นรัฐบาลถึงไม่ทำปล่อยปัญหามาและทำไมจะทำในอนาคตเท่านี้แหละครับ
อืม ครับผมว่าเอารอบนี้ขอ1นาทีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังมีอีก1นาทีครึ่งนะฮะ ต้องเพื่อไทยก่อนฮะถูกพาดพิงเยอะนะครับ1นาทีฮะเชิญครับ
ครับ ก็อย่างแรกนะครับผมเราปราบปัญหาสแกมเมอร์นะครับลดความเสียหายลงไปได้ 12,000 ล้าน ถ้าจำได้ตอนแรกเราตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตที่ฝั่งพม่าก่อนนะครับแล้วก็เราก็ย้ายมาจริงๆสแกมเมอร์ไม่ได้เกิดที่กัมพูชาอย่างเดียว ที่ลาวก็มีที่ พม่าก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราโพสต์ไปตอนแรกก็คือการที่เราจะต้องทำตัวเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนะครับดึงcapability หรือความสามารถจาก ประเทศมหาอำนาจต่างๆขึ้นมาช่วยปราบปรามเราเอา international standard เข้ามาช่วยกำกับดูแลเราด้วยนะครับถ้าคิดว่าราชการไทยยังไม่สามารถทำได้นะครับ สุดท้ายก็อย่างที่บอกครับเทคโนโลยีทุกอย่างจะเอาและความโปร่งใสจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ทั้งในด้านเรื่องความรับผิดชอบถูกไหมครับผมเรื่อง accountability ต่างๆ ก็ตามเนี่ยถ้าเราสามารถทำขึ้นมาให้มันโปร่งใสมี KPI ชัดเจนว่าคุณทำไปถึงตรงไหนแล้วเนี่ยหน่วยงานราชการหรือฝ่ายการเมือง หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนะครับผมสุดท้ายนิดนึงเรื่องการตรวจสอบเนี่ยเราเห็นด้วยว่าองค์การที่มีหน้าที่ทำการตรวจสอบเนี่ยควรจะเป็นอิสระ แต่ก็ควรจะต้องมีความยึดโยงกับประชาชน เพราะเราเห็นแล้วว่าพอมันไม่มีความยึดโยงของประชาชนเลยเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยและเผลอๆเป็นการทำให้
ครับครับผมแถมนิดเดียว ทนายแก้วถามว่าติดอะไรฮะตอนนั้น
ก็ผมว่าเสถียรภาพทางการเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญครับผมอย่างที่บอกเราพยายามจะตั้ง Cloud First Committee ขึ้นมาคณะกรรมการ Cloud First ขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลของราชการขึ้นมาทั้งหมดเป็น
ครับ
center เดียวปุ๊บเราก็เสียนายกไป <laughs> แล้วก็พยายามจะเนี่ยดำเนินการต่อทำการตัดน้ำตัดไฟคือพอเราติดขัดในด้านอุบัติเหตุทางการเมืองเนี่ยทำให้นโยบายต่างๆ มันไม่สามารถถูกขับเคลื่อนไปได้อย่างที่บอกครับถ้าเสถียรภาพทางการเมืองมานะครับ4
ครับ
ปีเราสามารถทำได้แน่นอนครับ
ผมถามเพิ่มนิดเดียวฮะอาจารย์โต้งบอกว่าแล้วทางฝั่งกัมพูชาล่ะครับเราทำเมียนมาได้แล้วกัมพูชาตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็ตัดน้ำตัดไฟไม่จบไม่เลิกนะครับจนกระทั่งมันจะเรียกได้ว่าบานปลายขึ้นมาจนเป็นปัญหาที่escalate
ครับ
ขึ้นมาเป็นปัญหาที่มีการกระทบกระทั่งทางชายแดนด้วยซ้ำนะครับก็เห็นได้ชัดว่า
ครับ
เราปราบปรามหนักจนกระทั่งเขาเลือกที่จะใช้ทางอื่นในการตอบโต้เราด้วยการลุกล้ำอธิปไตยของเราซึ่งเราก็ตอบโต้ได้อย่างมีสัดส่วนครับ
โอเคครับอ่ะทางกล้าธรรมบ้างนะครับ1นาทีก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
คืออย่างนี้ครับการเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยผมขอยกเรื่องสแกมเมอร์ก่อนสิ่งที่ถูกต้องที่สุดและจะทำให้เรื่องสแกมเมอร์น้อยที่สุดก็คือให้ความรู้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนให้ประชาชนเนี่ยคุณจะไปแก้ตรงไหนได้ คุณต้องทำให้ประชาชนรู้ซึ่งตรงนี้ต้องทำเร่งด่วนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สแกมเมอร์เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับวันนี้การที่โทรมาแล้วจะมาโอนง่ายๆเนี่ยน้อยลงก็เปลี่ยนมาเป็นตำรวจเป็นชุดตำรวจก็ยังเห็นเราก็ทำการปราบอย่างเต็มที่แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงว่าพวกเราอ่ะมันไม่ได้มีโอกาสที่จะอยู่ในกระทรวงทบวงที่ได้ทำจริงๆแต่ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยผมก็พอที่จะพอมีวิธีในการทำอยู่แล้วนะครับเพราะเราออกไปช่วยไม่ว่าจะในบริบทหลายๆบริบทเนี่ยเรารู้ว่า จริงๆธนาคารต้องมีส่วนร่วมถ้าธนาคารเนี่ยอย่างเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยเกิน 2-3 ทีเนี่ยเขาก็จะมาตัดเอ้ยโทรมาแล้วว่าใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยผมว่าสิ่งพวกนี้ต้องให้ ตัวธนาคารมาจัดการ
ครับผมถามเพิ่มนิดเดียวฮะพอดีเมื่อกี้ถามเพิ่มมานี้ก็ต้องถามเพิ่มทันนี้เพื่อความแฟร์นะฮะเมื่อกี้คุณไผ่บอกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในทบวงกรมกระทรวงที่ดูแลแต่กล้าธรรมอยู่มาทั้งสองรัฐบาลเลยนะครับที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะ
ก็จริงๆเรื่องนี้ผมเชื่อว่า ตัวที่คนที่เป็นสสคนที่เป็นนักการเมืองไม่มีใครเอาด้วยนะจะบอกว่าใครที่เอาด้วยเนี่ยผมก็ไม่คบนะ
คือทุกคนอยากจัดการอยู่แล้ว
ผมว่าแล้วต้อง โอ้โหไม่มีอะครับผมว่าวันนี้ยืนขึ้นพูดได้ทุกพรรค
ครับ
ไม่มีหรอกใครจะยุ่งเกี่ยวไม่ขโมยเงินจากประชาชนเนี่ยผมว่าไอ้คนอย่างนั้นน่ะ ต้องจริงๆต้องออกนโยบายว่าต้องประหารนะครับ
อืม
ถ้าเกี่ยวข้องและจับได้อย่างจริงๆแล้วอย่างหนึ่งอ่ะไอ้พวกที่ลอบข้ามไปของคนไทยเนี่ยที่ข้ามไปมันต้องมีส่วนร่วมถ้าคนไทยคนไหนมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็ต้องไม่ให้ข้ามไปอย่างอิสระเสรีช่องทางธรรมชาติทั้งหลายเพราะส่วนใหญ่พวกนี้แหละคือแหล่งที่เอาคนของเราไปทำ
ครับ ครับ อืม
นะครับก็ถ้าบอกว่ากำแพงเหมาะสมก็สร้างกำแพงแต่ถ้ากำแพงไม่เหมาะสมผมเคยมีเทคโนโลยีที่ตอนที่ช่วงโควิดก็คือเสาแล้วก็เป็นสัญญาณว่าใครข้ามมาแล้วเอาทหารไปจับอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
แต่ผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องซีลประเทศครับ
ครับจริงๆทั้งสองท่านยังมีเวลาอีกนาทีครึ่งนะครับผมขออนุญาตย้ำคำถามที่ผมคิดว่าทั้งสองท่านยังไม่ได้ตอบไปนะฮะคือคำถามช่วงท้ายนะครับของทางรายการนะครับเราถามว่าท่านพร้อมจะสั่งสอบสวนคนของตัวเองถ้าถูกระบุว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายหน้าฟอกเงินระดับโลกอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่เห็นแก่ความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นะครับมีเวลานาทีครึ่ง เชิญเพื่อไทยครับ
ครับยืนยันแน่นอนนะครับอย่างที่บอกพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยมีความสามารถในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมได้อยู่แล้วนะครับผมเราถูกตรวจสอบจากองค์กรอิสระและหน่วยงานต่างๆมาอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรายืนยันชัดเจนว่าถ้ามีคนบุคลากรในพรรคคนไหนที่มีความเกี่ยวข้องยึดโยงกับกระบวนการที่จะมาสร้างความเสียหายให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเราพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องขอยืนยันอีกทีนึงว่าสิ่งที่เราจะสามารถแก้ปัญหา เชิงโครงสร้างด้านทุจริตเนี่ยคำพูดว่าใครขาวใครเทาใครดำใครไม่ดำเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่วัดกันยากมากมาตรฐานจริยธรรมตรงนี้มันวัดกันยากมากสรุปแล้วยังไงก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับใช้ความโปร่งใสขึ้นมาเอาข้อมูลออกไปให้พี่น้องประชาชนเห็นได้มากที่สุดว่าพรรคการเมืองไหนทำไปเท่าไหร่แล้วเอาข้อมูลออกไปให้เห็นพี่น้องประชาชนเห็นได้มากที่สุดว่าหน่วยงานไหนทำงานไประดับไหนแล้วข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไขไประดับไหนแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยบริษัท telecommunication telecom ต่างๆเนี่ยได้มีการดำเนินการปิดซิมไปเท่าไหร่แล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้มันเป็นสาธารณะให้มากที่สุดนะครับผมแล้วทุกอย่างก็จะรับการตรวจสอบจากทุกคนแล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างได้ในระยะยาวครับ
ครับขอบคุณครับพรรคกล้าธรรมคุณไผ่ครับนาทีครึ่งครับ
ผมในนามของเลขาธิการพรรคนะครับถ้า ผมทราบหรือพรรครับทราบในเรื่องของเกี่ยวกับการที่ มีสแกมเมอร์หรือการฟอกเงินหรือการหลอกลวงประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะรูปแบบต่างๆบางทีเนี่ยผมได้ลงพื้นที่ก็มีลักษณะคือเข้าไปเนี่ย บอกว่าจะได้กู้เงินแต่ต้องให้เงินก่อน500ซึ่งในพื้นที่ manual ขนาดนั้นก็มีวันนี้คุณพูดถึงสแกมเมอร์จนบางทีระดับล่างคุณลืมกันไปหมดจริงๆมันมีการโกงหลายรูปแบบถ้าเรารับทราบเรารับรู้ตลอดเวลาที่เราผ่านมาเนี่ยเราเอาจริงนะครับเราจะเอาจริงในทุกภาคส่วนเราไม่ไว้อยู่แล้วนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำให้พ่อแม่พี่น้องที่ไม่มีความหวังไปเอาเงินเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาไม่มีอยู่แล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอามา500จะกู้เงินได้วันนี้เราต้องพูดถึงภาคเล็กๆด้วยวันนี้เราคุยกันภาพใหญ่หมดเลยจนเราลืมภาคเล็กนะครับทั้งนี้และส่วยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าณวันนี้ถ้ามีการอย่างนั้นเรารับรู้เราพร้อมวิ่งเข้าไปชนอยู่แล้วทุกครั้งที่ผ่านมาผมก็จะได้รับเป็นตัวแทนไม่ว่าจะเรื่อง บอสต่างๆหรืออะไรเราพุ่งเข้าไปชนในปัญหาเราถึงสู้กับปัญหาทุกอย่างที่ผ่านมาจนคนกำแพงมีการร้องเรียนหรืออะไรต่างๆเราจะทำอย่างนั้นครับเราจะดุดันเหมือนอย่างนั้น เหมือนเดิมแน่นอนครับ
ครับพอดีทั้งสองท่านใช้เวลาไม่ครบนะฮะมีคำถามจากทางบ้านมาสักเล็กน้อยนะฮะ
ได้
ทั้งสองพรรคเนี่ยถูกพาดพิงทั้งคู่นะครับว่า ผู้นำทางจิต มีภาพถ่ายกับคุณเบนสมิธนะครับอย่างเพื่อไทยก็มีคุณทักษิณนะครับอย่างทางนี้มีคุณธรรมนัสนะฮะ คนทางบ้านถามมาฮะว่าอยากให้ทั้งสองท่านช่วยชี้แจงเรื่องนี้นิดนึงนะฮะคุณศึกษิตเชิญครับ
ก็
คุณถามหรือคน
<laughs> ได้มีการชี้แจงไปแล้วนะครับว่ารูปถ่ายก็เป็นการถ่ายในที่สาธารณะเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีการแอบไปเจอกันหรือมีการแอบพูดคุยอะไรกันนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการพิสูจน์อะไรไม่ได้มีการเกี่ยวข้องใดๆนะครับผมแล้วก็คนที่มีข่าวว่ามีความเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานของพรรคแม้แต่นิดเดียวครับ
ครับคุณไผ่ครับ
ผมก็คงต้องเห็นด้วยเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงรูปถ่าย นะครับแต่ว่าถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันผลปรากฏมาเราเห็นชัดนะอย่างผมเชื่อมั่นว่าพวกผมก็ไม่เล่นด้วยอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติอยู่ดีๆว่ามี หลักฐานโยงใยมาแต่การนั้นน่ะก็อย่างที่พูดนะครับมันเป็นที่โจ่งแจ้งถ้าเขาจะคุยกันเรื่องสแกมเมอร์เขาคงไม่น่านัดคุยกันในห้างนะครับผมว่าที่คุยกันโทรศัพท์ไลน์หรืออะไรเทเลแกรมอะไรต่างๆนานามันมีวิธีการคุยกันมากมายนะครับผมครับ
ครับโอเคครับขอบคุณพรรคกล้าธรรมและพรรคเพื่อไทยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ